แม่ไปจะพี่แมงมองตาไม่เห็นนี่มันหนับปลาเปียกกินไปหมดแล้วเหยื่อเปียกก็หมด ลองดกดู ไม่รู้อ่ะ ทำไมมันขึ้นมาใต้น้ำอ่ะ อยู่ใต้น้ำแล้วมันพุ่งขึ้นมา
ปลา
ปลามันดึงขึ้นเหรอ
มันอยู่ใต้น้ำ
แล้วมันก็ดึงขึ้น เลอะตูดนี่แหละ ดูขาดิ
ทำไม
ขาเลอะแบงเลอะตูด
นั่งอยู่ข้างบน ไม่ได้ทำอะไรเลยมันเลอะ
แบงเลอะตูด แล้วก็ตูดแตก ตะขอใหญ่ด้วย
ปลาดึงเหรอ ปลาช่อนใหญ่ดิ
โอ้เนี่ยจิ้มพ่อโฟมแน่ก็ขอยังไม่หาย
ดักปลาช่อน
มันฟันยาว ป่าแพงชอบให้มันดึงไปแรงๆก่อนให้มันกินลึกๆอ่ะ จะได้ไม่ ก็เล่นไงก็เล่นนะ พี่ก็เล่น
มันมาจากไหนอะเบ็ด
เนี่ยนะ
นั่นแหละใส่ปลาช่อน
อยู่เนี่ย เพิ่งเห็น
เอาตัวใหญ่ๆเลยนะ
ก็ขออะไร
ขอใหญ่ตะขอก็ปลาช่อนกิน
ขึ้นสนิม
ก็ปิดเหมือนเดิมแหละ มันกินลึกมันก็กินลึกกับปิดเหมือนเดิม
แล้วพ่อพ่อเน่าอ่ะ นี่นะพี่ก้าวเป็นตัวดำ ปลาก็ยังไม่กิน พี่ก้าวเป็นผีขี้โคลน อ้าว
จะได้สักตัวไหมเนี่ยก้าว ไหนอ่ะ ไหน
อะไรหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
ยังไม่มีตัวเลย
ไปขุดตรงไหนอ่ะ
บ้านน้องกอ พ่อเนี่ยมาปลูกตรงนั้นด้วยไม่มีใครมาขุดนะ แต่ตรงนี้มีใครมาขุด
อย่าเหยียบต้นไม้นะห้ามเหยียบต้นไม้
รู้เลยค่ะ
ห้ามเหยียบต้นไม้เขา ไหนตรงไหน
เนี่ยตรงนั้นบ้านน้ำคอ
อย่าเหยียบต้นไม้เขานะเขาปลูกไว้นะต้นไม้อะ
โหน พี่แฟนเมื่อกี้แม่ เมื่อกี้แม่น้ำพอเจอหนอน เอากี่ตัวพ่อ
สองตัวพอได้แล้วเหรอ
ยังไม่พอพอแล้ว
พอแล้ว ต้นไม้เขาปลูกไว้ห้ามเหยียบ เข้าใจไหม
พ่อถ้าวันหลังอ่ะไปขายของอ่ะแบงค์อ่ะจะขุดไว้เดี๋ยวที่บ่อปลาคำอ่ะ
โอเค
โอ้โหหยุด
เอาลงไปด้วย
พ่อทำไมไม่อยากได้พ่อ
น้ำตื้น ปลามันกินหรือเปล่า อ้าว ได้อยู่ตัวนึง เอาขึ้น ไหน จ้ะ เอาใส่ป๋องไว้ ไหนตกตรงไหน
ออกลูก
ไม่ดูไว้มันจะนั่นเหรอมันกินจะเห็นเหรอ ไหนเบ็ดอ่ะ ปลาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ตอดไหม
ถ้ามีเบ็ดเยอะๆก็ไม่หลุด
ใส่กระมังมาใส่น้ำไปสิ ใส่กระมังแล้วใส่น้ำไว้
ไม่พ่อก้ามันใส่เหยื่อยาลงมาใช่ไหมพ่อแล้วปลามันก็ตีน้ำตุ่มๆแล้วก็ลามมั้ง
ได้กี่ตัวแล้ว
สามของพี่หนึ่ง
ใส่กระมังไว้
สอง ปลาตาย
นั่นใส่กระมังดำไว้แล้วก็ใส่น้ำ
พ่อปลาตายแล้วมั้ง ใส่เลยไว้อะ
ยังไงกระมัง
เนี่ย
ใส่น้ำน้อยๆใส่น้ำเยอะเดี๋ยวมันกระโดด พอแล้วแค่นั้นแหละ ไม่ตายหรอก
มีปลาตัวเล็กด้วย ให้ปลามันกิน
ไหนกี่ตัวแล้วนะ สองตัว ได้สองตัว
เพราะไงตัวนึง
เวทตกไหม
แต่ไม่มีเบ็ดพ่อมีแค่สองอ่ะ
ก็ผูกเอาสิผูกเอาใหม่
ก็จะขอเบ็ดอ่ะ
เด็กๆว่างๆพากันตกปลา
พ่อ
ไหน
เขาหาเหมือนเน่าแล้วอ่ะ
ไม่รู้สิ
พี่แบงค์
อย่าไปเล่นดิไปตก
แล้วหาอะไรสักเหรอพ่อ ไส้เดือน
ก็นี่เอาไม้ทุบๆมันก็ขาดแล้ว
พ่อ
อืม บ้าเปล่าเนี่ย ฮะ
เนี่ยพ่อที่กล้าตีน้ำไปเจอมันก็มากินแล้ว
ไม่ใช่มันกินแล้วเหรอ โอ้ย ปลาหลุดจ้อย
วางไว้เฉยๆอย่างเงี้ยมันก็กินแล้ว
เหยื่อหมดยังไง
ยัง เนี่ยพ่อไปเนี่ยแฟงทำตามก้าใส่เหยื่อแบบเนี้ย แล้วก็กิน พูดไปดีกว่า
ก้าวดึงยังไง
ก้าวอย่าหมด ก้าวอย่าหมดยัง ยังเหรอ
มันตอดหรือเปล่า ฮะ
ไม่ก้าวตีนะ
เหยื่อมีหรือเปล่าเหยื่อ
อยู่นี่ไงไส้เดือน ที่ร้านมันมีขุดไส้เดือนที่ ที่บ้านน้ำคอ
เดี๋ยวค่อยไปขุด ใกล้หมดยังไง
ใกล้ไม่แล้วขุดไปขุดมาเดี๋ยวก็เจอแล้ว
เหยื่อใกล้หมดยัง
ยังไม่พอเบ็ด
อันนี้คือปูที่เลี้ยงไว้
เหยียบมือ โอ้ไส้เดือนออกมาได้ไง
ยังไม่ตายเลยนะเนี่ย
พ่อ แจรถอะ
ยังไม่ตายสักตัว
แจรถอะ
ไปถามแม่ดูดิ
นี่ไง
เจาะรูไว้เล็กๆ3รู เวลาเราเอาน้ำใส่มันก็ จะซึมออกของมันไปเรื่อยเดี๋ยวเราน้ำเติมไปเรื่อย
เนี่ยพ่อปลาหมอตาย
น้ำมันก็จะใสน้ำจะไม่ ขุ่น
พ่อปลาหมอตาย
ก็นี่ไงก็ให้อาหารปูไง
ปูผมชอบกินปลาอยู่ได้
อาหารปู น้ำมันก็ใสมันก็อยู่ เหมือนธรรมชาติเรียนแบบธรรมชาติ ครับ มันก็ยังไม่ตายสักตัวนะมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ยแหละ เพียงแต่น้ำอย่าให้สกปรก เอาน้ำเติมเรื่อยน้ำมันก็จะออกไปเรื่อยนั่นแหละซึมออกไปเรื่อยอยู่ นะมันก็เลยน้ำใสสะอาด เอาผักเอาหญ้าอะไรไหมใส่ให้มันเหมือนธรรมชาติ ลองดู ทำอะไรอ่ะ ทำไมไม่ให้มันไปนั่งเอาอ่ะ เปียดอ่ะ ดึงเหรอ
ว้าว น่าของเพียรอ่ะพ่อ ไอ้ดึงไปหาเก้าอ่ะพ่อของเพียรมันหา
ไปดิไปนั่งเฝ้า
อุ้ยของเก้าของเก้าอ่ะ
ไปเร็วของใครของมัน
เพียรนั่งเฝ้าไม่ถึงอยู่ไกลพ่อดูสองอันเนี่ยเดือด
เบียดไปดิ
ไปดิก้าเดี๋ยวหมดแล้ว โหร้อนนี่ไปแล้วหนู นี่ มานี่มานี่ดิ แล้วก็ดึงนี่ ดึงเลย ปลาไม่ได้
ลมพัดหรือเปล่า
น้องของ ไม่เอาเบ็ดหนูไปเลย
ทุนเบลเลอร์เลยลมพัดอะดิ
เพียรก็ไปไม่ได้ เดินมาดิ เดินไปยังไงเธอก็ตกน้ำ
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ยแฟง
3เอาเบ็ดนี้ ดูไหมเอาไม่ถึง อะไรก็ พี่แอมไปเก็บน้ำเสียงเสีย อยู่เลยบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบาย วัดเลยนะ ไปมองพ่อของเฟียสอ่ะ
อ่ะ แล้วบอกจะตกปลา
หนึ่งปี เหยื่อก็ยังไม่หมด ไม่บอกจะตกปลาเอาก็เจ็บขาเนี่ย เดินไปเดินมาทำไมล่ะ
แล้วบอกจะตกปลาไม่เห็นจับเบ็ดเลย
เอาแบงค์อะ แบงค์ผมเก็บไปด้วย เฮ้ยทำไมมันอยู่เองมันด้วย ปลาอะไรกินเลยเลย ที่สามหนูของพี่ ของได้ดิยืนอยู่ที่เรือแล้วนั่นเลย
โอ้โหไหนดูดิ
ได้เลยสอง
ไหน โอ้โห
สองอันอ่ะ แต่ยังไม่ได้สักตัวเลย
ได้จริงๆเว้ย
ได้สองแค่สอง
ก้าวได้กี่ตัว
สี่ตัวเลยพ่อ
ก้าวได้กี่ตัว
สองแฟนไปสอง รัวก็ไปสี่ รัวก็ไปสี่ รัวก็ไปสี่
เฟียสอ่ะ
ยังไม่ได้สักตัว
คานอย่างนั้นแหละ
นี่ไงเบ็ดพี่ก้าวเนี่ยสีส้มเนี่ย ขอ อะไรหรือเปล่า
มีเหยื่อเปล่าเฟียส
โอ้จะเปิดแผลหมดแล้วว่ะ
เช็คเหยื่อก่อน
ไม่หมด ปุ่มอ่ะดูดิ แค่นี้ดิที่คนอยู่ตารางนี้
นั่งชวนก็คุยตกปลามันจะได้ไหมเนี่ย ไอ้เปาบุญจิ้น โอ้ ใช้ขาอะไรนะขามีมือมีนิ้วเหรอ
แรงเนี่ย
ดูดิ นั่น ดูดิ นั่น หลุด
หมดแล้ว
ต้นทุเรียนซื้อมาปลูกลองดู
หมดแล้ว
นะครับแต่พื้นที่มันมีน้ำ ถ้าเกิดว่ามัน ไม่ตายโตจะเดินเติบโตดีก็ ต้องเอาดินมาถมเพิ่ม ไม่ตายนะครับ ก็งามอยู่ วันนั้นเอามาเสียบกิ่งต้นมะม่วง มัน work ไหม อ๋อ มันจะรอดหรือเปล่า เขียวๆอยู่ก็น่าจะได้นะเนี่ย เสียบกิ่งไว้
เนี่ยยังไม่ดึงสักตัว
ไม่ร้อนนะไม่หาหมวกใส่ไม่มีหมวก
พี่แฟนก็ ยกขึ้น
นั่งลงนั่นแหละมันจะได้ไม่ร้อน
ขอลุกขึ้นก่อนนะเรือหมดจ้า นะเหยื่อหมดยังนะเหยื่อหมดยัง ยังไม่หมด พี่แอนให้พ่อซ่อมเรือให้ ปลาจะอยู่ตรงนี้ล่ะ แล้วปลา
ร้อนก็ร้อน แดดร้อนก็ร้อน ตรงไหน
นู่นตรงนู้นอ่ะ
เดินไปได้เหรอ
เยอะ
เดินไม่ได้เดี๋ยวมันจะพังลงดิ ไม้พาดไปดิ ไม้ยาวๆนะ เนี่ยที่เหยียบอยู่ไม้ยาวๆพาดทำสะพานไป
เสียงอะไรอ่ะ
เนี่ยไม้ยาวๆพาดทำสะพานไป
เสียงอะไรพ่อ เสียงอะไรพ่อ
นก มากินตะขบ
ผัด
พาดตรงนี้
ไป อุ้ย
เอาหล่น
โอ้ยหล่น โอ้ยตูดเปียกเฮ้ยอะไรอ่ะหนักหนักอ่ะ พ่ออะไรหนักหนักอ่ะเมื่อกี้ก็ตก ไม่ลง จะตกตรงไหนก็ได้ไหมอ่ะ อุ้ย
เออ นั่นแหละก็เดินได้แล้ว พอแค่นั้นแหละ
จะตกตรงนี้ไหม ตูดเปียก พี่แม่ช่วยหนูด้วยเหยื่อใกล้หมดแล้ว
วางไว้อย่ายกบ่อยถ้ายกบ่อยปลามันก็ไม่ได้กิน
เอาก็เหยื่อใกล้หมดแล้วไง
โอ้
ก็ตัวเองยก
เบ็ดไม่เคยลงน้ำเลย
ไม่ใช่ อ๋อ
ตัว นิดเดียว ไปคนละตัว
ไม่เห็นหรอก ยากไม่ ยากคือตรงนั้นไม้ตรงนั้นอ่ะ
อ้าวเด็กๆสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับเกดมาอยู่ตรงนี้ลูกเก็บมาอีกหน่อย
สวัสดีครับ นี่ ตกน้ำเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
เป็นไงปิดเทอมกันแล้วใช่ไหม
เป็นแล้วครับ
อ๋อช่วงปิดเทอมเรามีกิจกรรมทำอะไรบ้าง
ดอกไม้ตกปลา
อ๋อตกปลา
ตกปลาด้วย
วันนี้ได้ปลาเยอะไหม
ได้5 ตัว
โอ้โห ช่วงกิจกรรมว่างๆปิดเทอมเด็กๆไม่มีอะไรทำก็เลยทำตกปลา
มีหนังเพชร ก็คือหน้าดอกไม้ตกปลา
แล้วก็
สวนด้วย
สวนด้วย
รักป่า
เป็นไงมีความสุขมากไหมวันนี้ตกปลา
นี่ เลย
แล้วพรุ่งนี้จะทำอะไรต่อพรุ่งนี้
ปลูก
บอกชวนเพื่อนๆทำไงชวนเพื่อนๆอยู่บ้านปิดเทอมว่างๆให้ทำอะไรบ้าง
ตกปลา
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านหรือเปล่า
ไม่
อ๋อโอเคโอเคเก่งมากเอาฝากบอกเพื่อนๆกดแชร์ด้วย
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe
กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยครับ
ครับ
เอาเฮ้ก่อน
เอ้
โอเค bye bye เอา bye bye โอเค
บัก